กราบสบายดีพ่อแม่พี so, then, baby, ่น้องวันนี้ก็พบพ่อกับส่องส่องเสี่ยวพาเลาวคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดีพี่น้องวันนี้เราก็ซื้อผ้ากันลุ่ดำให้น้ำหน้านะพี่น้องเอ้ยน้าก็ยังให้พนตกเมื่อคืนนี่ตะกี้ก็ว่าสีเคร็งน้ำนั่นแหละเป็นแล้วก็เมื่อคืนนี่ก็สใส่กําไลปอดมากนะวอกว่าง่ายเศร้าแหละกับพนตกเมื่อคืนนี่แห้งเติบแห้งกับนานู้นนะก็คอยมีน้ำกระจูบน้ำพี่น้องเลยจูบใส่น้ำกำลังสะไปดำหน้าพี่น้องอันที่จริงเขากับไปดำเลยแหละแต่เศร้าไปเลย แล้วก็ขึ้นมากินข้าวแล้วก็ชิลงไหม้ตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงป่านี่แหละเก้าโมงแล้วเก้าโมงเก้าโมงแล้วโอ้ยแบบขนาดนัดกันเนี่ยวะอยังก็นัดกันเนี่ยซอยกันเต็มที่แล้วก็ชิลงดำหน้าพี่น้องตอนนี้ก็อันโอ้ไปไลงัวคนก็ไลโอ้ไปไลงัวก่อนจะเฝ้าวริสันต์้าจอะเราไปไลงัวซะกัดบริสันต์จะเฝ้าจะเฝ้าอันเพื่อนยังไปไล่งัวอยู่คนไลเหมือนี่พี่น้องคนไล่พี่น้องมา ซอยเน่พี่เนาะสาวโจนมันกระจากเน่อันเพราะว่าเพราะว่าอันหน้าพันลายสาวโจนหน้าลายก็นยังพันในเลี่วหน้าพันยังลายก็เลยจ้างเพิ่นก็เลยจ้างแต่หน้าสนุดนั่นแแลวตอนนี้นะตอนนี้เขาก็จะไปบึ่งอันเขาเจ้าโลกะก่อนพี่นนอะ ว่าได้ถ่ายขีบไลายมื่นบ่มีเวลาสนุกด้วยบ่มีเวลาสนุกดกระดับหน้าอยู่หน้าสนุกกับได้บ่มีเวลาถ่ายคลิปชาวจอนเพื่อกระดับหน้าอยู่หน้าเพิ่นอันนี้คืออยู่หน้าชาวจอนเด้อันนี้สิเป็นกะเพิ่นกะเพิ่นกระหยาไล่ลายบ้างจากอันใดกะจากอันใด้หยาหยาลายดีบ้างหยาลายแห้งพี่น้องเดินหยา แต่พวกหูหัวเพื่อนสีเอาอลิบอร์อนี่มันอยาลายเกินไปอันนี้ก็จะเป็นทีมงานโลกาทีมงานโลกานี่ก็ชิโลกาถ้าเพราะว่าถ้าบโลกาโมทันเด้คนหลายซาแพงไม่อย่างซาแพงมอเลยมาลูกมาทางน,นั่งดูชีพีเดอร์อันนี้ก็ โลกาไปเดีจักมัดเดนี่สี่กคือหมดฝนเนาะสี่อยากลมลมอ้อาวซาลูจิมาโลกาวนเนี่้ยพต่งต่ซาลูสีโลกาเาากกาวยาีนวยเนวยเนวยเ้วยเออ พูดแล้วขืนไม่กัลังขาวพี่น้องเฮ็ดอีแงก็แกล้งผนบนาเดอดบมื่อยีน้อเมยู่บ่เฮาอเมื่อยอยู่บ่เื่อขั้กันาับรดั่กับดได้กินเนาะ หยาอะไรลิกาเ่กับูจักอันนหยาจักไนกะดำพ้าที่กันลอกก็จะเกี่ยวอลบ่หยาให้นาะอวเตง้อ้า อซาลูสีคนขยันโอ้ยเต้แห้งไร้กะจีฮักตายซะแล้วอือซาลูส,ส,สีคนขยันพี่น้องเอ้ยสาวโสดอยู่ผู้เดียวได้หน่นะผมมีลูกวิผัวโส,สดนดีได้เพราะฉัน <c oughs> <c oughs> นี่ก็มานอนเผามานอนเผาเขาโลกกะเพราะฉันโอ้ยมืันตายอยมองมอง ่งหน้าเพิ่นก็ยังหลายหโอเขียวแล้วเขาเริ่มเขียวแล้วลมมื้อนี้ก็สิลมๆแต่าฝนสิตกอีกบ่จักเนาะบ่เล่นน้ำบักแหมเจ้าจอนก็สิคนกาไให้อันบ่อนเจ้าดำนาพี่น้อง เธอจะไปได้ยังไงเธอขากระตุกนะเนี่ยเธอขากระตุกน้ำเธอจะมาได้ยังไงเนี่้ดามนาบคือว่าดาหนาฮะดานาเป็นยุเอาคุ้ผูาดาหนาเราเมืองอ้ยเลน้ำพี่ดอกไม้นานนอเออ หน้าเพิ่งจะจุบน้ำบุมีน้ำพี่น้องเอ้ยขนาดฝนตกน่นน้จะจอน,นาลายเดอ้อแมนเบิดเด้อดิแม,นเ,แมนเบิดแมนเบิด,บดตั้งแต่บอลคนดำตั้งแตลคนโลกะเลลายเพื่อนบอกคอยชีชูให้เพิ่ง<ฮ>คนก็ลาลพี่น้องนำจ้ากนำกันบ่จ้ากะ ดำนาบ่อันไทยให้พี่น้องพุทนเบิกสะกดเองมาอะไรก็ได้จากลงดามแมนไปยังน่อมีแต่บุษบาบุษเศดำหน้าก็ได้อะไรเบาวสีเอาจัลงบบาวสีอ๋อลงบบาวสีอุ้ยฮ่าโคนรเลย ที่แต่ผู้บ่าวจะหน่อยเด็กหน่อยก็มีเด็กหน่อยคนล่าขยันจ๊ดดำหน้าก็เป็นเจ๊งอย่าลีดำหน้าก็เป็นเด็กหน่อยอู้นาแข็งเด้นหน้าแข็งหน้าแข็งจนหอนหัวมือเลยว่าสัน ได้นีนะฮะวเซนทีหน้าให้แกหน้าันบห้างห้างแบบอู้หงเอป่างดนวห้งมันจังเลยวายโบใส่เปิกเปลอกเนี่น่อยกับดับหน้าเป็นเก่งอะล่ เขาห่นอันดำเลยนะห้น้องไอ้กระดับหน้าเปล่นเก่งะลยนะเฮ้ยถักไอ่ถักไก้องแลนวัสัเนี๋ยพอแล้จอดกระซาน้ำวัสันบ่มีน้ำมันน้ำมันบ่วทึงอันนี้ก็ได้ดูดน้ำเลยดิ อันนี้ก็ได้ดูดน่ setting, พี่น้องหน่บ่ถึงตอนนี้ก็ฝนตกจ๊ดฝนตกหยิบยบตอนนี Esta, ้ฝนตกหยิบิบอยู่น่บ่ถึงเทยดดาต้องเลยจำเป็นต้องสะขันโเหตุกับบรกินพี่น้องเออแมนกรนกนิ่แมนก่นเฮนแบ่ทัทีอืออื คนตกอยู่ตอนนี้ก็ได้งานดีครับงานดีดย่างดีๆอันนี้กระทิบงานไทยนาผู้บ่าวเด้ดนี่ผู้บ่าวเด้ดนี่ผู้บ่าวไทยนาผู้บ่าวไทยนาโอ้ยกินตัวเงด้อยตายดิแจ๊คดิโอ้คนณไร้เลยพี่เนาะ ดูดนองดํานองนดูดนอํอมันจังไก่ได้ดูดนองดํานองเนาะใครก็ดูดน่้องขึโลดน้นใหญ่ะเอน้น้ากพี่เนองค่ะไรเขาพก่เาเลนาท่งใหญ่ก็ดูดไว้อยู่นี่กับน้องนึงอยู่างกลางกับน้องนึ่งอยู่ลุ่มกัน้องนึงเลย ตั้งึ้นมาเตรียมเตรียมเตรียมกับเขากับน้ำพี่น้องให้อัาจินงาน<โ>ด,ดับนาของเขาตัวน,นี้ก็ต้มนำ้ำอันนี้ก็ต้มน้ำไว้ถ้าต้มไก่แกงไก่ต้มน้ำลวกคนไก่เอ้าต้มน้ำลวกคนไก่แม่นอ๋อขอไฟไลยๆเขาหน่อยบุ้งอันนี้ก็ต้มน้ำลวกคนไก่นี่ก็้จะเป็นจเจ๊หนึ่งข่าวพี่น้องหนึ่งข่าวอันนี้หนึ่งข่าวว่าเดี๋ยวบพอก,กินคนมันไล่หลอกก็ยักยั ตอนนี้ขาก็กำลังอันฝาดมักสว่างไว้พี่น้องห่นท่นห่านมักสว่างไว้มาคุ้งเอาไว้แก่ใสใกล้คนมันลายได้ยังกูพกันที่ตววาไรนในคณะค่าษอังส้นๆคนกำลังมันวนวา,าวเ,เ,เห็ดิตกันหนุ่มาต่มาซอยคนเยอะซอยคพนท่นนั่นมกคุ้ง ได้หูไว้ได้แกงไก่คนลายได้คนสาวคนอยางพวกนี้กจะหาตุกผสนแกงไก่มองบใงญ่คนตุกแน้แม่ก็ไม่น้ำก็เลยเดือดดัง

ใกล้ส er. pues ีดเขึ้นเลยใกล้ยังบได้พอตู่อยู่ยังบอดีลงกหมอพอตู่อยู่แมนคนเสิมากเห็นสาวแล้วยังลูคนไม่ได้ไม่ต้องพวดทอใกล้ยังคงเว้นติงเต๊กเอาอากาศต่างว่าหาตู่ใกล้หาตฮะ้องก็ลวหกได้สอาตอย่งอีสองตุ๋อยังนอนถ่าย ใกล้กับพอดีกินพอดีกินท่นค้นกับพอดีก้เาเนาะนไม่พอดียำกูกินพอดีบวยหยพอดีกินพอดีบวยยาพอดียำกูกินแล้วเป็นแล้ว ัดเหมนงานุทเหอนเมนหายด้ยัเหมนกันหมเลยนี่นี่ไก่ของเรากะพอดีประมาณรูเนาะตุลาลูตุลาเมียนักอยู่เด็กนักเลยเนาะอันนี้จะเป็นทีมงานเห็ดกินพี่น้องอันนี้ยังมาทำในลวกไก่หาตุ

เปิดแบบเอาขั้วเช้ก่อนเถอะนะเอาขั้วไปกินกะว่าสัตว์เอา,า,า,สอออาสเสบายดีดีแป๊ะลุงนะครับสบายดีแปะลุงน้องสินทำเสือนลยนะจะเป็นวันน้ดอ,ดอยเฮกกระดด็อกอยู่กำสงนะอุ๊กใจเหลือเกินก้าแซมนี่เลยน้องพี่น้องก,กาเก็บบรรยากาศให้เบิ้งแซมนี่เลยกาให้เบิ้งบรรยากาศด,ดำบหน้านะกันยังฮึงพี่น้องเลยกันยังฮึงกันยังลายอยู่นะเธอจอนกันยังลายอยู่แมน พราะว่านาเป็นลายแหง้งว่าไล่โน้นเมื่อน,นี้นะไล่โน้นเพราะว่าทั้งลุงก,ก็มีน้นำเบิร์ตเยอะคือดนแห้งกันสิบบริเทอร์น้ำสิบเด็ดขึ้นเก้าสุกุลแมนมันนนโอแมนโอ้ยขันบดจ้าม,ม,มันก็สิบบริเลสเถื่อเนาะแมนแมนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเ,เก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้<ม>าจั<า>งพอ<ว>กันใหม่สบายดีเบิร์ตสุกุลสบายดีสบายดีเปาลุงนะครับสวัสดีเปาลุง